เออเราไปตีใน PS กันไหมจะได้มีเสียงเข้า stream ได้เลย เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราขอเช็คเสียงแป๊บ
ไง นะ เอาตัว พี่นัทเป็นคนแก่ คนแก่ผมงอก ประมาณ
ไม่ทำไมไม่ได้ยินเสียงนาย
นะแล้ว
ใช่เสียงพี่นายไม่เข้า stream
เอาแล้วเปิดอะไรนะเกมเปิดรวมมาเสียงไปด้วยแบบ Test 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 1 2 3.
เออมันได้ยินฮะแต่มันเบามันเบามันเบา หรือว่านี่ตั้งไว้เองก็ไม่รู้ช่างมันเถอะแต่มันได้ยินอยู่โอเคอยู่ ไป ไปไปไป น่าจะเป็น น่าจะเป็นที่ผมเองหรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องมันได้ยินแล้วแต่ว่าเป็นที่ผมเอง มันเหมือนมันต้องปรับเสียง Audio เหรอ Party Voice Chat อันนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้คืออะไรเอาไป680% เออเอาสุดเลย เป็ดรถมิวสิก เดี๋ยวละ Let's go วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน <laughs> ที่แต่ได้ของทองมารอบนึงนี่ หรูเลยนะ <laughs> ผมลืมดู quest ว่ะ ไม่เป็นไรใคร ไปทำ quest อะไรไหมอะ
เกมอันนี้เดี๋ยวเราไปจุดแดงเลยพี่น้ำฟรี loadout นะเกม free loadout หรือเปล่า
อ๋อมีของอยู่ครับแต่ว่าตกได้ตกได้
อ่างั้นก็ไปจุดแดง เนี่ยตรงกลางเลยเนี่ยตรงนี้แหละ ไป
ไปไป ภารกิจหลักคือฆ่าคน loot ของ
ภารกิจหลักคือนะคือรูทกองแล้วก็หนีอย่างเดียวสู้ใครไม่ได้
เข้าใจละ
คือยอมแลก
เนี่ยเห็นไอคอนรูปลำโพงปะของแต่ละคนอ่ะของผมมันเป็นรูปกากบาทคืออะไรอ่ะ ของพี่นาย
ในเกมเหรอ
ไม่ของผมมันกากบาทเลย
ถ้าในเกมนายก็ขีดไว้นะ เอากากบาท ขีด
เออของพี่นายเป็นปิด
เออ
ของผมมันเป็นกากบาทอ่ะ
เกมน่าจะตั้งปิดไปหรือเปล่า
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันเห็นของตัวเองเป็น กากบาท อ๋อ อ๋อถ้า เข้าใจแล้ว แสดงว่าถ้าเราพูด
ใช่พี่นัทปิดพี่นัทปิดไมค์ก็คือพี่นัทจะไม่ได้ยินเสียง เสียง เสียงพูดในเกมปะ เฮ้ยหุ่นยนต์ฝั่งขวาขวามือขวามือขวามือระวัง เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
ไดีเสียงปืน อะไรเปล่า อืม อุ้ย อันนี้มีบูปินนะมีใครเอาไหม
บูปินของอะไรอ่ะ
บูปินกับระเบิด เนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยบูปินกับระเบิดเอาดิ
ของดีนะของดีนะ
เออจะเอาไว้ไปเล่นสายแคมป์ ไหนอะ
มีคนอยู่ตรงไอ้
อ๋อบู
นี่แน่เลย
ปินพี่นัทมีพี่นัทมีแล้ว เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยว drop ให้ drop แล้วเก็บเลย
เหมือนได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยโดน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 สองลำเลย เหี้ยมันเห็นแบบแล้ว
There by the field depot.
พุ่มอยู่หลบหลบก่อน
มันสงสัยอยู่
Hornet.
เกมอยู่กับเกม เฮ้ยมันเห็นพี่นัทว่ะช่วยด้วย
ยิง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 เลยยิงเลย ผมช่วยยิง เฮ้ย เอามีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโดนช็อต
ตรงนี้มี ตรงนี้มีsupply ผมจะงัด supply นะ
โดดโดด
ได้ยินเสียงเหมือน Ripper นะ
เราอยู่ในโซนแดงหรือยังเนี่ยเฮ้ยโซนแดงนี่หว่า เข้าไปในนี้ เนี่ยเกมนายได้ของทองในนี้แหละ
เฮ้ย ระเบิดระเบิด
เฮ้ย ไฟ
โอเคเก็บไปก่อน เดี๋ยวแบกอันนี้เอาไปใส่
ผมกัน ฟ้าไม่มีอะไร เฮ้ยได้ยินเสียง ไม่มีไม่มีไม่มี เอาแล้ว
ในนี้มีกระสุน อันนี้นะกับปืน มีกระสุน ลูกซองแล้วก็ไลท์ไลท์อย่างผมใช้แล้วก็ปืนครับ อืม
แต่ขอส่ง
รู้ต่อเลย
เฮ้ย นายโดนเหรอ เฮ้ยใครยิงอะไร
ผมยิงหุ่นยิงหุ่นช่วยพี่นาย
เฮ้ยสองลำนะช่วยออกมาช่วยหน่อย
โอ้ปืนนี้โคตรกากเลย ปืนนี้แบบว่า อ่อนจัด โอเคแล้วผม mark ทางออกให้
พอมัน
ดูข้างในนี้ต่อ ระวังนะระวังนะมี Reaper อยู่ ไปทางออกเลยก็ได้ครับผมว่า
ได้ได้ไปดิทางออกตรงไหนแปะแปะแปะ
mark ผม mark แล้ว
ไป ได้ สีส้มจ้ะ
ใช่ จริงๆของอยาก
แค่ของนะ
ฟาร์มอีกหน่อยนะ แต่ว่าเพื่อแบบ ผ่านดูทางผ่านว่ะทางผ่านตอนวิ่งไปนั่น
เจอ
ผมว่ามันแดงมันแดงเพราะมันมีบอสหรือเปล่า ตรงโซนเนี้ย
มันแดงเพราะของเยอะมันไฮวาลูอ่ะ
อ๋อ
พอเราเข้าโซนสีแดงมันบอกว่าไฮวาลูคือมีของ
โอ้แต่ว่าโดน loot ไปหมดแล้วโดนคน loot ไป
Rocketeer, up there.
อุ้ย
Rocketeer, the water facility.
แม่งยิงยากว่ะยิงยากไอ้ปืนนี้
ผมแล้วเป็นปืนนัดเดียวอ่ะ free loadout แต่ไอ้ปืนที่ยิงเหมือนตะปูอ่ะแรงมากเลยนะยิงไอ้ตัวหุ่นยนต์โคตรดีเลยที่แบบกดเองทีละนัดทีละนัดอ่ะแป๊บเดียวพัง
อ๋อ ปืนนั้นผมก็ปืนไหนที่ใช้กระสุนไหลผมไม่ชอบเลยอะมันเบา
ใช่ใช่มันปืนไลท์พี่นัทเราไปดูแล้วมันเอาไว้ฆ่าคนอ่ะแต่มันยิงหุ่นยนต์ไม่เข้าเลยแต่งงว่าไอ้ปืนนั้นน่ะมันแรงกับหุ่นยนต์ได้ไงไอ้ปืนที่มันเหมือนตะปูอ่ะ มันสอยโดนเร็วมากเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมไป regroup ดีกว่า จริงๆจริงๆตรงนี้ยังรู้ไม่หมดเลยอ่ะมีมันยังมี อยู่อีกอะเนี่ยตรงผมอ่ะ ใช่ใช่ผมกำลังคัดของอ่ะเอาแค่ของแรๆกลับไป
จะโดนระเบิดโดนระเบิด
อืมอ่ะ วนไปกลับ อ๋อย่อยได้อาร์คอัลลอย คู่เลย
ไอ้ที่กลับเรานี่มัน กี่นาทีเนี่ย ปิดไปแล้วเฮ้ย10อ๋อ
สิบ สิบนาที
Extended light mag Mark II. In here.
ผมว่าตอนนี้คือเขาออกกันหมดแล้วล่ะ
ขอให้เก็บ
พี่นัทฮิวก่อนหน่อยป่ะพี่ ฮิวก่อนกับเลือด
ขอเป็นทั้งหมดอ่ะแต่ไม่น่าตายหรอกมั้งไปเลย
มันใช้ power นี้ได้นะมันใช้ power <laughs> เออ arc power อะใช้ arc power ใช่
อ่าโอเคโอเค ปึ๊บแล้วก็มันใช้ยังไงอ่ะ equip เหรอ
ก็เอามาใส่ช่องใส่ยาพี่นัท
อ๋อโอเคได้ละ
โคตรสวยเลย
โอเคได้ละ
An arc up there.
ยิงไม่โดนด้วย
กล้องกล้องกล้อง
You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes.
กล้องเนี่ยมันได้ยินเสียงเรา ไปลงไปหาเกมดีกว่า เดี๋ยวมันลงทางไหนเนี่ย
ไม่ไปจุดไปทางออกเลยไปทางออกเลย มันทางนี้มันปีนได้ปะวะ นี่ปีนได้โห ไม่รู้ว่าปีนได้
เข้าไปมันจะมีเกม
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้ เอา หน่อยสักหน่อย
ใส่นี่หรอใส่ไหนอะ
ไม่มีที่ใส่ ผมไม่รู้ใกล้ๆนี้ผมไม่รู้
ก่อนละกัน
เอ๊ะ
เจอของแบบพิเศษเลยอะเห็นแค่เขียวมากสุดก็ฟ้าเอง
อ๋อพี่นายนี่หว่าตกใจหมด ผมไปกดโอ้โห Rocketeer Rocketeer อยู่ข้างหน้า
รอดเปล่า เฮ้ยพี่นะของหนักแล้วอะ
ลอง
เดี๋ยวมันออกจากตึกนี้ยังไงวะเนี่ย โอเคก็
ลอง Rocketeer นะผมจะไปเปิดประตู
A Rocketeer.
เทียนะระวังนะ
หาทางออกอาคารไม่เจออะ
อ้าว
A Rocketeer.
ไอ้เหี้ยช่วยด้วยพี่นัทตายปะเนี่ย
เอาพี่นัทโดนอะไรอ่ะ
โดนหุ่นยนต์
อืมประตูเปิด โอเค ผมอยู่ข้างบนนะ ข้างบนมีหุ่นนะหุ่นมันมาพอดีเลย ต้องมาทางนี้พี่นัท เออขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมสโมก
โอเค
อุ้ยโอ้โหมันยิงโดนด้วย
ไอ้แม็กเราวิ่งไป ขอไปใช้ยาหน่อยจะแตก
เฮ้ยแล้วปิดประตู
มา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 ปิดประตูปิดประตู โอเคโอเคขอ ต่อกันตาย
เดี๋ยว
All RaiderS, Ark on screen.
ผมมีวิธีอ่ะแป๊บนึงนะ
5 minutes left.
ผมมีวิธี
Go find your way home. I repeat, 5 minutes.
ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งมาที่ทางออกวิ่งมาเลย วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง ไปแล้ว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 
มีอะดรีนาลีนไหม
เออหนักเป็นแล้วหนัก
วิ่งมาวิ่งมาผมมีอีกลูกนึง มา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  เข้าเลยเข้าเลย
เข้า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 โอเคโอเค รอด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 เอียเอ้ยวิ่งไม่ออกเอ้ยกิ้งสวย
สวยจัด โอ้ไม่ได้ปะทะรอบนี้ แต่ว่าของอิ่มๆนะ อ้าวหลุดแล้วเรียบร้อย เน็ตแม่ง